สวัสดีลูกเพจทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากับดวง ปกแดงงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นี้ sorry ด้วยเด้อที่แอดมาช้า เจาะลึกตรงไหนเดี๋ยวแอดพาไปดูค่ะ มีวัวควายม้านะคะ 09 เต็มๆเลยเนาะ แอดบอกกลับหัวด้วยนะ เป็น 06 ไปเลยว่า 09 ค่ะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ แต่เพิ่มขึ้นมาคือ วัวควายม้า 09 49 89 นะคะ 09 ออกไปแล้ว ไม่แน่อาจจะออกอีก กลับหัวหรือเปล่าเป็น 06 60 อะไรอย่างเงี้ย สำหรับการเติบโตของช่องนะคะ ก็ 5,000 กว่าแล้วนะคะ ขอขอบคุณลูกเพจทุกท่านที่มากดไลค์ กด Subscribe ให้แอดนะ เป็นไปได้ไหมสิ้นปีนี้จะถึง 10,000 Subscribe ภาพหน้าปก งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2560 รางวัลที่ 1 053 630 เลขท้าย 2 ตัว 61 ค่ะ ภาพหน้าปกงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2561 รางวัลที่ 1 988117 เลขท้าย 2 ตัว 95 ค่ะ ภาพหน้าปกงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2562 รางวัลที่ 1 516 641 เลขท้าย 2 ตัว 46 ค่ะ ภาพหน้าปกงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 รางวัลที่ 1 831 567 เลขท้าย 2 ตัว 24 ค่ะ ภาพหน้าปกงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 รางวัลที่ 1 292 972 เลขท้าย 2 ตัว 45 ค่ะ ก็เราดูภาพหน้าปกของงวดปี 60 จนถึงปี 64 แล้วนะคะ ครบแล้วก็แอดก็จะมาให้สนใจ 2 จุดด้วยกันนะคะ ก็คือ นำเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 นะคะ มาลบ จุดที่ 1 นะคะ มาลบกับเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 61 แล้วก็ ผลลัพธ์ก็จะได้ออกมาเป็น 569 นะคะ แล้วก็จุดที่ 2 ก็ นำมาบวกกันค่ะ ก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1มาบวกกับเลขท้าย2ตัวนะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้691นะคะ เราก็มาดูงวดวันที่1มิถุนายนนะคะ2561ดูว่ามันมีเลขที่ ผลลัพธ์ออกมาแล้วมันใกล้เคียงกันไหม ก็ได้มาว่าเป็น มี5และ9นะคะ ก็คือ5และ9มาออกของรางวัล เลขท้าย2ตัวนะคะ ของปี61นั่นเอง ก็เหมือนกันนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย4แถวนี้นะคะ ก็แถวที่2ผลลัพธ์เราได้มา22แล้วก็212นะคะ ก็มาดู ปี62นะคะ ไม่เข้าเลยนะคะ ก็อันนี้ ไม่ได้นะคะ ต่อไปเป็น ช่องที่3ก็จะเป็น ผลลัพธ์ได้มา595นะคะ แล้วก็687เข้าเป็น6และ7นะคะ คือ เลขท้าย2ตัวของรางวัลที่1นั่นเอง67นะคะ ก็ช่องที่4ผลลัพธ์543แล้วก็591เข้า45นะคะ เลขท้าย2ตัวนะคะ ต่อไป ช่องที่5ก็ได้ผลลัพธ์คือ927และ1017นะคะ เราก็จะมาแตกย่อยเป็น92นะคะ92แป๊บหนึ่งนะคะ92ค่ะ แล้วก็97 10 17แล้วก็70นะคะ ก็ทุกคนนะคะก็ แอดพลาดตรงไหนไปอ๋อ27ค่ะ27มี27ด้วย ทุกคนก็อย่าลืมกลับหัวด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ ก็ตามได้นะคะ สูตรนี้ คือที่แอดช้านี่คือกำลังนั่งคิดอยู่นะคะว่า คือมันจะมี อะไรที่น่าสนใจมาก นะคะ หน้าปก ปีนี้นะคะ ชุมชนบ้านดินมดแดงนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สำหรับตารางนี้นะคะ ก็ ช่องสีแดงนี่คือมันเคยออกรางวัลที่1นะคะ แล้วก็เหมือนไปเอาของเลขหน้าเลขท้ายมาออกเป็นรางวัลที่1อย่างเช่นนี้ก็เป็น786เลขหน้านะคะ ของงวดวันที่17มกราคมปี2565นะคะ แล้วนำมาออกเป็น เลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ของ งวดวันที่16มีนา2565เอง ส่วนสีเขียวก็เป็นออกซ้ำกัน ก็จะมาสังเกตกันว่า ภาพหน้าปกที่มีมนุษย์นะคะ ก็จะมี ออกแล้วก็จะมี 6 ตัวด้วยกันนะคะ 08 30 05 07 10 09 นะคะ เราไปไล่ดูกันเลย นี่นะคะ มีคนมีมนุษย์นะคะ ก็มี 08 03 นะคะ งวดกุมภา1กุมภานะคะ 1 มีนาก็มาอีก 05 07 แล้วก็มี 1 เมษา มี 10 นะคะ แล้วก็ เว้นงวด 16 เมษายนนะคะ มีคนแต่ว่าไม่มี0นะคะ ตอนนี้ แอดคิดว่าน่าจะมีแค่คนเดียวหรือเปล่า 0ก็เลยไม่มาอะไรเงี้ย อันนี้ภาพ หน้าปกงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 09 มาอีกค่ะ แล้วเรามาดูภาพหน้าปก 1 มิถุนาคนมาอีกแล้ว 3 คนด้วยกันนะคะ จะมี0อีกหรือเปล่า แอดก็จะ ให้เลยนะคะ เป็น สำหรับ0ที่ยังไม่ออกนะคะ แอดคิดมันก็จะเหลือแค่ 02 นะคะ ที่ยังไม่ออก แล้วก็ 04 ค่ะ แล้วก็ 03 นะคะ ไม่ใช่ 03 00 จะเป็นไปได้ไหม ถ้ามันออก 00 อันนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ เรา ต่อไปก็ มีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งคือเดือนนี้เดือนมิถุนาเป็น วันพระราชสมภพของพระราชินีรัชกาลที่ 10 นะคะ ก็ พระราชินีนะคะ ถ้าใช้ศัพท์ธรรมดานะคะ วันเกิดของพระราชินีนั่นก็คือวันที่ 3 นั่นเอง 03 นะคะ เป็นไปได้ไหมว่า 03 จะมาอีก 1 ครั้งนะคะ ก็คือ 03 นี่มา 2 รอบแล้ว ถ้ามารอบนี้อีกก็จะเป็น 3 ครั้งแล้วนะคะ ก็ทุกคนชอบก็ตามกันได้ค่ะ แล้วเรามาสังเกตสัตว์ที่มี 0 มี 03 และ 06 นะคะ ก็ งวด 16 พฤษภานี่ไงคะ ก็มันมาเลยออกไป 06 นะคะ ต่อไปเรามาดู 03 นะคะว่า 03 อยู่ในงวด 16 มีนานะคะ เป็นภาพ ปลานะคะ ปลา โอเคนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดู สูตรลบ3บวก4นะคะ สูตรลบ3บวก4นะคะ งดก่อนนะคะ สูตรลบ3บวก4รอให้มีตัวหลัก อย่างงวด17 มกรานะคะ ที่มี5ไม่ใช่ 5นะคะ มี9นะคะ 9 ของบนและ 9 ของล่างค่ะ นี่คือตัวหลัก คือมันเป็นตัวเดียวกันแล้วมันจะหาตัวเลขง่ายนะคะ ก็แอดก็งดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ชาวเสื้อฟ้านะคะ ก็ เต็มๆเลยนะคะ ชาวเสื้อฟ้าก็งวดวันที่ 2 พฤษภานะคะ ก็มี ที่มีชาวเสื้อฟ้านะคะที่ วันแรงงานนะคะ ใส่เสื้อสีฟ้า3คนนะคะ ก็มี0มาอีกค่ะ เป็น09 แล้วก็เลข ท้าย3ตัวของรางวัลที่1ก็ออก642นั่นเอง คือ สังเกตได้เลยว่า ชาวเสื้อฟ้านี้จะมา0ตลอด ถ้าชาวเสื้อฟ้ามี3คนนะคะ ต่อไปก็ แอดจะให้มาสังเกตตรงจุดนี้นะคะ ก็คือ ผู้ชายนะคะ คือ ในภาพหน้าปกที่มีผู้ชายเด่นที่สุดนะคะ คืออย่างเช่น1กุมภาใช่ไหมคะ 1กุมภา เขาก็จะมีเป็นภาพผู้ชายค่ะ แต่เป็นน่าจะเด็กๆหน่อยหรือเปล่า เขาก็ยืนถืออันนี้ค่ะ ยืนถือ เขาเรียกว่าอะไร เสื้อคลุมหรือเปล่า แบบเนี้ย แล้วมีเราก็ ดูมือของผู้ชายนะคะ ก็ ไม่มี จุดไหนที่น่าสนใจแต่ว่า คือดูมือของผู้หญิงนะคะ เขาจีบนิ้วอะ เป็นเหมือนคำว่าโอเคใช่ไหมคะ โอเค แล้วทีนี้ก็ดูว่า คำว่าโอเคตามนิ้วมือของผู้หญิงนะคะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ทุกคนดูว่า ทุกคนจะเห็นเหมือนกับแอดหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ตรงวงกลมตรงนี้นะคะ ก็ ข้างในก็จะเป็น0ใช่ไหมคะ แล้วก็ ตรง3นิ้วก็เป็น3 แล้วงวดนั้นมันก็ออก0330นะคะ ก็แอดคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับนิ้วมือด้วยนะ ต่อไปนะคะ มาดูงวดวันที่1เมษายนนะคะ 1เมษาผู้ชายนะคะ เป็นภาพผู้ชายยืนเด่นอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็สังเกตดูนิ้วเขานะคะ เราสังเกตดูนิ้วเขานะคะ นิ้วเขาชี้ลงมาเป็นเหมือนเลข1นะคะ แล้วอีกข้างหนึ่งเขากำนิ้วมือนะคะ ก็เหมือนนะคะว่าเหมือนเขาใบ้เราอยู่ว่า10อะไรเงี้ย งวดนี้มันก็ออก10จริงๆค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็น2พฤษภานะคะ อันนี้ดูจาก มือแล้วก็ เหมือนเขาจะกำมือกันอยู่ทุกคนเลย แต่ว่า แต่แอดงวดนั้นแอดให้สังเกตเป็น ขออภัยนะคะ ที่แอดบอกว่าเป็นไขควงนะคะ คือ มันคือประแจนะคะ ก็คือข้างล่างมันเป็นวงกลมใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างล่างมันเป็นวงกลม แล้วข้างบนมันก็จะเหมือนเลข9เลข6อะไรเงี้ย แล้วแอดก็ให้ทุกคนกลับหัวด้วย9หรือ6อะไรเงี้ย สรุปว่างวดนั้นก็ออก09นะคะ แล้วก็ ภาพหน้าปก ของ งวดนี้นะคะเป็น1มิถุนายนนะคะภาพหน้าปกงวด1มิถุนายนก็คือผู้ชายนะคะเขาทำชี้นิ้วเหมือน ตรงวงกลมนี้นะคะผู้ชายเด่นเหมือนกันนะคะ ก็เขาทำนิ้วเหมือน6ใช่ไหมคะ เหมือนนิ้วเหมือน6อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพใหญ่ๆเลยนะคะ คือชี้นิ้วออกมา เป็นเหมือน6แล้วมองอีกอย่างหนึ่งก็ เหมือน9นะคะอย่างที่บอกนะคะคือเราต้องกลับหัวไปด้วยนะคะ ข้างนอกเป็น6ข้างในเป็น9นะคะ ข้างนอกเป็น6ข้างในเป็น9แอดก็จะให้เป็น69นะคะ ต่อไปนะคะ ข้างนอกเป็น6ข้างในเป็น0นะคะ แอดให้เป็น60กับแอดกลับหัวให้ด้วยนะคะเป็น90แล้วก็ คือเขาชี้นิ้วใช่ไหมคะมา1นิ้วก็อาจจะหมายความว่า1หรือเปล่า แล้วตรง ข้าง วงกลมก็จะเป็น0ก็เป็น10ค่ะ ต่อไป ข้างนอกเป็น1ข้างในเป็น9 19ค่ะ แล้วก็กลับหัวให้ด้วยเป็น16ก็อย่าลืมนะคะทุกคนผู้ว่ากทมคนที่17คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เบอร์8นะคะอายุ56ปี เกิด24พฤษภาคมพ.ศ. 2509นะคะ วันนี้แอดมีคำคมมาเสนอนะคะ อย่ามัวไปดูจิตใจของคนอื่นจนลืมดูจิตใจของตัวเองรู้ไปหมดว่าคนนั้นดีคนนี้ชั่วแต่กลับไม่รู้ว่าตัวเองมีดีมีชั่วมากแค่ไหน หลวงปู่แสงจันตโชโตยานวโรนะคะก็ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้นะคะว่างวดนี้มีตัวไหนบ้างนะคะก็ สำหรับงวดนี้นะคะแอดก็จะให้เป็น มี0ไม่ใช่0มี92 97 10 17 70 27นะคะ แล้วก็03 02 04 00นะคะ69 60 69 60 90 10 19 16นะคะ แล้วก็ เลขผู้ว่ากทมนะคะ17แล้วก็ เบอร์8นะคะ08หรือเปล่าหรือจะเป็น817 1 มิถุนา2565 นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้แอร์ด้วยนะคะ แอร์ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย